ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ ความสำนึกการระบาดการที่ โรคนี้ไประบาดไปทั่วโลกเนี่ยเขาขาดความสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม ฉะนั้นเลยเป็นเหตุให้หรือขาดความเข้าใจนะครับธรรมชาติของโรค3ประเด็นเนี่ยนะครับการขาดความสำนึกการขาดความเข้าใจสภาพของโรคแล้วก็การรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้น ท่านพี่น้องขาดความเข้าใจเดี๋ยวนี้สื่อต่างๆเยอะแยะไปหมดทำให้เราพี่น้องเข้าใจว่าธรรมชาติของโรคเป็นยังไงการกระจายโรคเป็นยังไงการระบาดเป็นยังไงเนี่ย นะสองคือการสำนึกเนี่ยเราต้องสำนึกว่าเราเป็นประชาชนชาวโลกเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นเขาเรียกพลเมืองของโลกเราต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบฉะนั้นพี่น้องถ้าเกิดพี่น้องไปในที่เสี่ยง อย่างเช่นพี่น้องเดินทางกลับมาจากจังหวัดที่มีการระบาดมากเนี่ยพี่น้องต้องบอกความจริงกับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นะอย่างเช่นพี่น้องกลับมาจากเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมครับช่วงนี้ที่ผ่านมาหรือล่าสุดก็คือจังหวัดสมุทรสาครที่มีการระบาดขึ้นเนี่ยพี่น้องก็ต้องพูดกันจริงจังว่าพี่น้องต้องกักตัวเองนะต้องรับผิดชอบต่อสังคม ฉันอาจจะไม่เป็นถ้าพี่น้องไม่แน่ใจพอหลังสัก 4-5 วันเป็นระยะฟักตัวของโรคเนี่ย วันที่5ที่6เนี่ยถึงพี่น้องไม่มีอาการเนี่ยพี่น้องไปตรวจเลย ถ้าพี่น้องมีพี่น้องจะได้ถูกทางโรงพยาบาลให้การรักษาเลย หรือให้ไปกักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นถ้าเราปกปิดเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดระบาดรอบ2เนี่ยคือการขาดความสำนึกและขาดการรับผิดชอบต่อสังคมนะเน้นเรื่องเศรษฐกิจของตัวเองเป็นหลักเข้าใจว่าเรื่องปากท้องต้องใช้ต้อง คงอยู่แต่ก็ต้องให้สมดุลกับ ภาพของสังคมด้วยเพราะบางทีเราเป็นตัวเล็กๆไม่กี่คนแต่ทำให้เกิดโรคระบาดขึ้นมาในรอบ2อย่างที่เราเห็นในหลายๆประเทศนะครับเกิดมากับคนไม่กี่คนที่ขาดความรับสำนึกความรับผิดชอบแล้วก็ไม่เข้าใจธรรมชาติของโรคในที่สุดหรือเข้าใจแต่ว่าไปศรัทธาแบบมืดบอดนะครับบอกว่าโรคนี้คงไม่เป็นกับเราแล้วคงไม่กระจายมั่งพระเจ้าคงดูแลเราอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อพระเจ้าสร้างโรคนี้ลงมาแล้วก็ให้รู้ว่าธรรมชาติของโรคเป็นยังไงนักวิทยาศาสตร์ก็รู้แล้วนะนั้นก็อยากให้พี่น้องอย่าประมาทนะครับกับเรื่องนี้งั้นภาวะของ โรคนี้มันจะกระจายได้เร็วนะและยิ่งในช่วงนี้นะครับเข้าสู่ในช่วงหน้าฝนของประเทศไทยประเทศทางซีกโลกภาคเหนือนี่ก็ฤดูหนาวการระบาดก็ยิ่งง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากจะให้พี่น้อง ให้ระวังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เรามาเข้าสู่อย่ากาดตกนะครับงั้นการมีใส่แมสการพกเจลแอลกอฮอล์การไม่ไปสถานที่ที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็การที่เรา ให้เวลากับ พี่น้องของเรานะครับในการที่ เชิญชวนพี่น้องของเรานะครับช่วยบอกคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือนะว่า โรคนี้อยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็ตราบใดที่เรายังไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วก็ยังไม่ได้มียารักษาเนี่ยขอให้พี่น้อง ให้คิดว่า โอกาสพี่น้องมีโอกาสจะเป็นเพราะฉะนั้นพี่น้องจะได้ไม่ประมาทนะครับการกักตัวถ้าที่ผ่านมานี่คือทำได้ดีมากนะครับก็คือถ้ารู้ว่าเป็นเนี่ยเขาก็ยอมรับในกติกานะครับว่าต้องกักตัวแต่กรณีถ้าเรามีเขาเรียกมี กฎเกณฑ์ในตัวเองแล้วเรารับผิดชอบต่อสังคมจริงเนี่ย เรา ให้เราคิดว่าเราเป็นไว้ก่อนสมมติเรามาจากจังหวัดที่เสี่ยงนั้นเราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านของเราแล้วก็อาจจะต้องบอกลูกเมียด้วยว่าผมเสี่ยงนะแต่ผมยังไม่ได้ไปตรวจแต่ถ้าพี่น้องเพื่อความแน่ใจหลังจากผ่านไปแล้ว14วันเนี่ยพี่น้องก็จะปลอดภัยนะตอนนี้เราเอาตัวเลขที่14วันอยู่ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าไปร่วมละหมาดที่มัสยิดพี่น้องก็ขอละหมาดที่บ้านเลยฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นการกักตัวเองซึ่งมีคนเยอะแยะเลยแสดงความรับผิดชอบเหล่านี้ออกมาบางคนประกาศทางสื่อด้วยซ้ำนะครับแต่พี่น้องก็อย่างที่ว่านะครับถึงแม้มนุษย์ไม่รู้แต่พระเจ้ารู้นะครับว่าพี่น้องเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วพี่น้องก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้นก็ การกักตัวยังจำเป็นอยู่นะครับ14วันเนี่ยเพราะเป็นระยะฟักตัวของโรคถ้าเกิน14วันแล้วแล้วพี่น้องไม่ได้มีอาการอะไรเนี่ย พี่น้องก็ปลอดภัยแต่ถ้าพี่น้องบอกว่าผมมีธุระก่อน14วันเนี่ยผมต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ก็พี่น้องก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาก็จะสวอปเพื่อจะดูว่าพี่น้องติดเชื้อไหมแต่ต้องหลังจากการที่พี่น้องไปสัมผัสอย่างน้อย 5-7 วัน นะครับถ้าไปวันนี้เพิ่งมาจาก กลุ่มเสี่ยงหรือมาจากจังหวัดที่เสี่ยงแล้วพี่น้องไปตรวจเลยยังไม่เจอนะครับต้องใช้เวลาประมาณ 5-7 วันถึงจะแน่นอนเขาถึงให้เวลาถึง14วันนะครับแต่จริงๆให้ดีที่สุด28วันครับเขาบอกต้อง2รอบมันถึงจะ แน่นอนนะครับว่าพี่น้องไม่ได้ติดเชื้อจริงนะครับก็คงจะขอเรียนให้พี่น้อง รับผิดชอบตรงส่วนนี้นะครับเพราะนี่คือความรับผิดชอบคือมันเป็นอามานะห์ภาษาอาหรับนะครับและอามานะห์เนี่ยมันเป็นความยิ่งเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์เนี่ยจะต้องสอบถามทุกคนมีอามานะห์ต่อตัวเองต่อครอบครัวและต่อสังคมถ้าเราบกพร่องอามานะห์เนี่ยอัลลอฮ์ต้องสอบถามแล้วแน่นอนว่าคุณทำไมคุณ ไม่ปกป้องตัวเองไม่ปกป้องครอบครัวและคุณไปทำร้ายประชาชนทั่วไปโดยการแพร่โรคเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่นะครับ